สวัสดีค่ะ Meghan Markle ปรากฏตัวในแคลิฟอร์เนียเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่มีการโต้เถียงเกี่ยวกับพอดแคสต์ที่ผ่านมา ในบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมา Meghan Markle ถูกพบเห็นขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งในมอนเตซิโต รัฐแคลิฟอร์เนีย การออกนอกบ้านเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ดัชเชสแห่งซัสเซกกำลังเผชิญกับการโต้แย้งจากอดีตเพื่อนร่วมงานและผู้จัดการรายการโทรทัศน์สำหรับความคิดเห็นของเธอที่ทำในพอดแคสต์ Spotify Archetypes กับแขกรับเชิญ Paris Hilton ในตอนที่ชื่อว่า Breaking Down the Bimbo เมแกนกล่าวถึงตนเองในตอนที่ทำงานในรายการโทรทัศน์ Deal or No Deal และกล่าวว่ารายการนี้ทำให้เธอกลายเป็นเด็กผู้หญิงสมองน้อย อย่างไรก็ตาม มีคนพบเห็นว่า Meghan Markle เดินไปรอบๆตลาดเพียลาฟอนซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งสุดหรูที่เธอรับประทานอาหารกลางวันที่ซานัตบาบาร่าใกล้เคียงกันด้วย พื้นที่ค้าปลีกตั้งอยู่ในมอนเตซิโต ซึ่งเมแกนอาศัยอยู่กับสามีของเธอ เจ้าชายแฮร์รี่ และลูกๆ อาร์ชีและลิลิเบธ เธอถือถุงช้อปปิ้งจากเวนดี้ฟอสเตอร์ ร้านเสื้อผ้าสตรีระดับไฮเอนด์ที่เชี่ยวชาญด้านสินค้ากีฬา ดัชเชสสวมหมวกปีกกว้าง แว่นกันแดด รองเท้าแตะส้นแบน และเสื้อเกาะอกสีดำ เสื้อคลุมสีมะกอกผูกรอบไหล่ของเธอ เธอยังมาพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งสวมหมวกสีขาว จัมเปอร์สีเขียวสดใส และกางเกงยีนส์ขาด ในตอนล่าสุดของพอดแคสต์ของเธอ Meghan Markle เปิดเผยว่าเหตุใดเธอจึงออกจากรายการโทรทัศน์ Deal or No Deal ในปี 2549 และกล่าวว่าฉันลงเอยด้วยการออกจากรายการ เพราะฉันเป็นมากกว่าสิ่งที่ฉันถูกคัดค้านบนเวที เธอบอกกับแขกรับเชิญ Paris Hilton ว่าประสบการณ์นี้ทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ฉลาด และเสริมว่าเธอไม่ชอบที่ทำให้เธอรู้สึกถูกบังคับ และให้มีรูปลักษณ์และเนื้อหาเพียงเล็กน้อย ในตอนเดียวกันนั้น ดัชเชสแห่งซัสเซกกล่าวเสริมว่าเธอปรารถนาให้ลูกสาวลิลิเบธตั้งเป้าหมายที่จะปรารถนาให้สูงขึ้นเล็กน้อย เมแกนกล่าวว่าใช่ ฉันต้องการให้ลิลลี่ของฉันต้องการได้รับการศึกษา ต้องการที่จะฉลาดและภาคภูมิใจในสิ่งเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม ดัชเชสกล่าวเสริมว่าเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับงานนี้ในฐานะหนึ่งในบทบาทแรกของเธอ ขณะที่เธอกล่าวว่า Deal or No Deal ไม่ได้เกี่ยวกับการแสดง ฉันยังรู้สึกซาบซึ้งมากในฐานะนักแสดงคัดเลือกที่มีงานที่สามารถจ่ายเงินให้ฉันได้ ฉันมีรายได้ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพ และฉันมีประกันสุขภาพ มันดีมาก อดีตสมาชิกคนหนึ่งของ Deal or No Deal ได้ออกมาพูดตั้งแต่พอดแคสต์ออกอากาศและปกป้องการแสดง อไลบ็อกแกน นางแบบ นักออกแบบแฟชั่น และผู้เชี่ยวชาญด้านฟิตเนสกล่าวว่า ฉันอยู่ที่นั่นตั้งแต่ตอนแรก และฉันชอบทุกนาทีของเรื่องนี้ เป็นงานที่ดีและเป็นโอกาสที่ดี มีการเน้นย้ำว่าสาวๆ มองว่าดีที่สุดของเรา แต่เป็นธุรกิจการแสดง อุตสาหกรรมความงาม และมันไม่ได้รบกวนฉันเลย ฉันไม่เคยรู้สึกอึดอัด และไม่เคยรู้สึกว่ามีอะไรที่ไม่สมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินเดือนที่ดี และสภาพการทำงานที่ดี ฉันมองย้อนกลับไปด้วยความรัก ลิซ่า เคลฟ อดีตเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนางแบบพรีเซนเตอร์ และนักแสดง แสดงความคิดเห็นว่าเธอมีความสุขและโชคดีที่ได้อยู่ในนั้น เธอเสริมว่าฉันไม่เคยมองว่าเป็นรายการที่ดูถูกผู้หญิงนักแสดง และทีมงานปฏิบัติต่อเราเป็นอย่างดี มันเป็นชุดมืออาชีพสำหรับพวกเราหลายคน มันเป็นก้าวย่างสู่อาชีพการงานของเรา และเราก้าวไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เกลฟกล่าวว่าแม้ว่าการแสดงจะแก้ปัญหาเฉพาะผู้หญิงที่สวย พวกเขาเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและชาญฉลาดทั้งหมด และไม่มีใครปฏิบัติกับเราเหมือนเด็กที่ไร้สมอง